ไม่รู้ว่าจะมีคนมาดูเหมือนเดิมหรือเปล่า เพราะว่าผมก็หายไปเยอะพอสมควร แต่ว่าตอนนี้แวน ปุ๊บปุ๊บ อัลเชเบต อีกนิดนึง ไม่ตายวะ เอ้า แรก ไอ ห้าวเกินห้าว ห้าว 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 ขอบคุณแพนด้าที่รัก ตาย เกมนี้ผมเน้นแรงไปเลยแล้วกันแบบสายฟรีไปเลย <laughs> มูลาดด่าเลยอ่ะ เฮ้ยกูทำไมวะไอ้สัส โอ้โอ้โอ้ผมว่าผมจะกลับบ่อแล้วแหละ
お前はもう死んでいる。何？
โอ้ยเจเทน ไม่ ป้อมฉัน ป้อม ป้อม ไอ้ป้อมใจเย็น ป้อม ป้อม สวัสดีครับทุกคนยินดีทุกคนต้อนรับเข้าสู่ช่องดาแจ็คเกอร์นะครับผมก็ ไม่ได้เจอกันนานพอสมควร ใช่ไม่ได้เจอกันนานมากๆเลยนะครับผม แล้วเหตุผลที่หายไปนะครับผมจะขอไม่อธิบายในคลิปนี้แล้วกันคลิปนี้ผมก็ จะมาเล่นเกม ถึงตอนนี้ผมจะไม่มีคอนเทนต์ในหัวเลยแต่ว่า ผมก็จะไหนๆก็กลับมาทั้งทีก็จะเล่นเกม RV เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือลงแรงนะครับผมซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าผมจะชนะหรือผมจะแพ้ก็ไปดูกันในเกมกันเลยครับผมว่าผมจะ เล่นอะไรตัวอะไร เราไปดูกัน โอเคตอนนี้เราก็เข้ามาสู่กันในเกมกันแล้วนะครับผมโอเคเราก็กดเข้าไปที่หมวดจัดอันดับ ปึ๊บโซโล่ กดเริ่มเล่น ไประหว่างนี้ผมก็จะชวนคุยเพลินๆไปนะครับผม ก็ตอนนี้เป็นเวลาอยู่ที่ 5 ทุ่มเอ้ยไม่ใช่ 5:37 นาทีนะครับผมที่ผมอัดคลิปอยู่ตอนนี้เล่นป่าดีกว่า ผมก็ลืมบอกไปเลยว่าตอนนี้นะครับผมนาคอสผมอัพเต็มแล้วนะครับผมอัพเต็มเวล ใครจะมาบอกว่าไดอัพไม่เต็มไม่ได้นะไดอัพเต็มแล้วนะ นาคอสอีโว5ก็ตึง แบนคิกซี่ก่อนเลยเพื่อน กูเก็บมัน สวย ได้ first pick first pick นาคอส อีโวเวล5เลย โคตรเท่ เราก็จะมาดูกันนะครับว่าเกมนี้ไดจะชนะหรือไดจะแพ้เราก็ จะมาแบบชิวๆกันเลยแล้วกัน ตอนนี้ก็เข้ามาสู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม เกมนี้ก็เจอซีซีค่อนข้างเยอะพอสมควร
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เยอะมากๆ <laughs> ไม่ใช่พอสมควรเยอะมากๆ เกมนี้ผมมาดูว่าจะชนะหรือแพ้นะครับผมก็ดูกันไปเพลินๆแล้วกันนะครับผม ฟาร์มไปฟาร์ม อย่าเพิ่งเรียบบวกกันเพื่อน เดี๋ยวคลิปหน้าก็ จะเป็นการแบบผมจะมาเกริ่นขอเกริ่นไว้ก่อนนะครับว่าคลิปหน้าผมจะเป็น มาเหมือนแนะนำตัวเองแล้วก็ไม่เชิงว่าแนะนำหรอกก็จะบอกด้วยว่าทำไมได้ถึงหายไปนาน แล้วทำไมได้ถึงไม่ลงคลิปอะไรแบบนี้นะครับผมก็จะมาอธิบายในคลิปนั้นนะฮะ เป็นคลิปที่บ่งชี้ว่าทำไมไอ้ได้มึงไม่ลงคลิปเลยวะอะไรแบบเนี้ยเผื่อมีคนบ่น ไอ้ถ้าเกิดผมลงคลิปนี้ไปก็ไม่รู้ว่าจะมีคนมาดูเหมือนเดิมหรือเปล่าเพราะว่าผมก็หายไปเยอะพอสมควรแต่ว่าตอนนี้แวน ปุ๊บปุ๊บ อัลเชเวต อีกนิดนึง ไม่ตายวะเอ้า แรก ไอ ถึกจังว่า เอามันเพื่อนสวย
ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี
มูราดนายอย่าห้าวนายอ่ะ นายอย่าห้าวเราบอกว่านายอย่าห้าว มะนาวมันแพงรู้ไหมน้อง ยกลุก ใจะเย็นแพนด้ามันมีอันติ แพนด้ามันเปิดอันติแล้ว รออันติมันหมดก่อน จอไหมล่ะจอไหมล่ะ
An ally has been defeated.
ลุกนายมันห้าวห้าวเกินห้าวเหรอ ห้าวเหรอ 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 ขอบคุณแพนด้าที่รัก โหเลนล่างนี่บวกกันยับมากมาก โอ้ยลิ้นพันไม่ได้พูดนานนี่
ถูกโจมตี
ขอโทษที่พูดติดติดขัดนะเพราะว่าไม่ได้พูดคลิปนานมากเลยนะแบบไม่ได้พากอะไรอย่างนี้มานานผมเลยแบบไม่ค่อยชินอะไรเงี้ย
ศัตรูเลน Dark หายไปแล้ว
เป็นความไม่เคยคิด ความไม่เคยคิดคืออะไรวะ เป็น มันไม่ชินเหมือนเดิม อธิบายแค่นั้นก็พอแล้ว โหมึงแอคคาลิเบอร์ตรงนี้เลยเหรอเพื่อน เดมชั่นเบรก เบิบเรียบร้อยตายหนึ่ง มาดิมอทอดมอทอดเอาเปล่ามอทอดมอทอดเอาเปล่ามอทอดมีอารมณ์นะมอทอด ยกไปหนึ่งทีสับเรียบร้อย
กำลังถูกส่งออกไป
แล้วอีกอย่างหนึ่งผมก็จะมา เอาตรงนี้แหละเดี๋ยวขอแป๊บนึงนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ แวนเวทตัววะ
Ultimate
ผมก็จะบอกเคล็ดลับสำหรับการเล่นนาคอสในคลิปนี้เลยแล้วกัน ให้มันดูมีสาระอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็คลิปนี้นะ <laughs> ไม่ใช่ดิก็ไอเทมสำหรับ ป่าหรือพวกอะไรที่แบบ เป็นกายภาพนะผมวงเล็บว่ามันต้องเป็นกายภาพเท่านั้นนะฮะที่จะออกไอเทมนี้ ไอเทมนี้นะครับเป็นไอเทมดูดเลือดเล็กนะครับผม ถามว่า ดูดเลือดเล็ก ทำไมอ่ะดูดเลือดเล็กดูดเลือดเล็กนะครับผมมันเป็นไอเทมที่แบบค่อนข้างดีมากเลยนะครับ มันจะช่วย ในเรื่องของการ เติมเกมที่ไวขึ้นอ่ะ ทุกคนถามว่าทำไมมันถึง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ทุกคนคงถามว่าทำไมมันถึงเติมเกมไวนะครับผมเพราะว่า เราจะได้ไม่กลับบ้านเยอะนะครับคือเราจะไม่ต้องกลับบ้านบ่อยเพราะว่าเรามีดูดเลือดเล็กนะครับผมตีคลิปป่าเราก็ได้เลือดเราตีคลิปปกติเราก็ได้เลือดคือมันจะต้องแบบมันจะไม่ต้องกลับบ้านบ่อยอะเราเติมเลือดกับคลิปกับป่าอะไรพวกนี้มันก็ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคตาย เราไปเติมเลือดเราไอสัตว์เล่นไปด้วยพูดไปด้วยแม่งปวดหัว พูดถึงไหนแล้ววะ ก็คือเอาอธิบายง่ายก็คือไอเทมนี้นะครับมันเหมาะสำหรับกายภาพที่ไม่ชอบกลับบ้านนะครับแบบผมนะครับ ซึ่งมันดีมากเอามาบวกกับรูนดูดเลือดด้วยจะดีมากเลยเอาไปใช้ตามกันได้นะครับผม เล่นนาคอสไม่ว่าผมจะเล่นสายไหนผมก็ออกมันทุกครั้งอะ เรียบร้อยขอบคุณนะครับที่รัก น้องตีตั้งนานอีก ไปแล้วจ้ะ คลิปนี้ถือว่ามีสาระแล้วนะมีสาระแล้วหนึ่งนะ โอ้ใจเย็นเพื่อน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เรียบร้อยได้เป็นขั้นเบรก เอาดิ คิดว่าเป็นมูราดแล้วเฟี้ยวเหรอ นายคิดว่านายตัวโกงแล้วนายเฟี้ยวเหรอนายอะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แต่มูราดมันก็โกงจริงแหละ ห้าว กับบอร์ซะห้าวอ่ะ
ระวัง Dark Slayer
ซึ่ง ลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งผมเอารูนดูดเลือดมาด้วยนะรูนนาคอสเนี่ยแล้วก็บวกกับดูดเลือดเล็กเราก็แบบดูดิ แทบไม่ต้องกลับบ้านอ่ะ ถ้าในคลิปทุกคนจะสังเกตนะว่าแต่ละคลิปนี่ผมแทบไม่กลับบ้านเลยนะ หรือใครที่เล่นกับผมบ่อย บ่อยๆเขาก็จะรู้นะว่าผมแบบไม่ชอบกลับบ้านนะ แทบจะไม่ใช้วาร์ปอะปุ่มวาร์ปแทบไม่ต้องจำเป็นนะสำหรับผมอะ เฮ้ยพวกเพื่อนบวกกันแล้ว มาแล้วเพื่อน จะไปไหนจะเทนมันไปแล้ว
ของเราถูกโจมตี
เอานัก เอาแวนห้าวอ่ะนายอ่ะมาตีป้อม ป้อมแรกชีวิตนะ ถ้ายังไม่กลับอ่ะ มันจะต้องไปทางนี้
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เอ้ย แค่ มันเดินตรงไปว่ะแสดงว่ามันจะต้องอยู่นี่ ก็ไม่อยู่นี่ว่ะ วาร์ปเร็วจังวะ เย็นๆนะ วันเวทฉันไม่กลัวหรอกนะ บอกเลย หลวงเป็นผักอะบอกเลยอะแวนเวทอะ ไม่กลัวก็เอ้ยถอยขอโทษเพื่อนไปแล้ว ยอมเสียมังกร ตาย เกมนี้ผมเน้นแรงไปเลยแล้วกันแบบสายคีไปเลย <laughs> มูลาดด่าเลยอะ ใจกูทำไมวะไอ้สัส เป็นผมร้อนมากเลยนะช็อตเมื่อกี้ ออกดาบกี้เลย มีเลสนะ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  มีเลสนะมีเลสนะโดนกัดนะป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 ึ๊บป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 ึ๊บโอ้ไม่ตายไว้ ล็อกแม่งขาป้อมเลยมันไม่ตายให้มันรู้กันไปโอ้โหไม่ตายโอ้โห very good ไอ แม่งถึกจังวะ ห้อยพาวัดไหนวะนี่ เอาห้าวนะห้าวนะ เราอะห้าวนะเกือบตาย ไปแล้วจ้ะเราขอโทษเพื่อน โอ้ทีมเขาแบบตึงมากอะ เฮ้ยสวัสดีลูกเราเห็นนายนะ เอามันตายดิหมั่นไส้มันว่ะเอามันตายดิถ้ามันไม่ตายนะมันไม่ตายโอ้โหเวดี้กูจัดเลยอะมันไม่ตายได้ไงวะ เฮ้ย ใส่หลวงปู่อะไรวะเนี่ยหลวงปู่เข็มเหรอ ไม่ตายไว้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ก็ดันคลิปไปนะ มันก็ไม่ตายกว่ามาได้ โอ้คลิปหมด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  ไปทำอย่างนี้กับเราได้ยังไง ได้เยี่ยงอะไรฮะนาย
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
มีคนแค้นตินะฮะ โอ้โอ้โอ้ผมว่าผมจะกลับบอร์ดแล้วแหละ
お前はもう死んでいる。何？
แวนผมว่าผมโดนอันติไปอาจจะตายได้แล้วแม่งโป้งเดียวเกือบหายนะ โอ้ ตัวล้วงหลังไม่ค่อยมี โอ้ แย่แล้ว มาแล้วเพื่อน รอแป๊บนึง เอมูลาดก็ดันป้อมดีจังวะ ดันป้อมดีเหรอสัตว์ดันป้อมดีเหรอกลับมา กลับมา เอ้ยจุบปะได้เฮ้ยโอ้
Been defeated.
โอ้ อันนั้นหลอกเป็นอะไร ตาย ตาย เกือบตายแล้วนะฮะ ตอนนี้ในทีมผมมีคนออกด้วยนะฮะหนึ่งคน ออกเหี้ย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
โอ้ยเจเทน ไม่ ป้อมฉัน ป้อม ป้อม ไอ้ป้อมใจเย็น ป้อม ป้อม โอ้เคลียร์คลิป Defeat very good ออกทำอะไรวะ แม่งเปิดคลิปแรกก็แพ้เลยแพ้ด้วยนาคอส ผมแพ้หรือผมชนะผมก็เอาลง หน้าด้านพอสเต็ปได้ ทำไมกูไม่ได้อันดับหนึ่งวะ
Quan trọng là
แบนไวเลส นักออกเกมในตำนานโอ้โหชื่อมึงนี่ เวลิกูดมากนักออกเกมในตำนานชื่อแบบ สมชื่อนะนักออกเกมในตำนานไอ โอเคนะครับผมถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ ได้แจ็คเกอร์ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็จะลงไม่รู้ลงวันอาทิตย์วันอาทิตย์ที่ 23 หรือว่าวันจันทร์ที่ 24 นะครับผม ก็น่าจะลงใน 2 วันนี้แหละแล้วก็ถ้าเกิดผมขยันหน่อยก็น่าจะลง วันอาทิตย์ แต่ถ้าเกิดขี้เกียจหน่อยก็ลงวันจันทร์แล้วก็คลิปใหม่ก็ไม่รู้ว่าจะลงตอนไหนแต่ว่าก็ทำให้แน่นอนครับผมโอเคตอนนี้ไดแจ็คเกอร์กลับมาแล้วนะครับผมกลับมาด้วยความพ่ายแพ้ ไอ้นักออกเดินทางกูจะไม่ลืมชื่อมึงเลยขอดูชื่อแม่งใหม่อีกรอบ นักออกเกมในตำนาน ชื่อมึงนี่น่าต่อยชิบหายเลยโอเคครับผมก็ขอกราบลาและกราบสวัสดีทุกคนที่ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะครับผมไปแล้วครับไอ้นักออกเกมในตำนานจะฆ่ามึง